ทำนายไฝบนใบหน้า รวยมีโชคลาภวาสนาดี ดูตรงตำแหน่งนี้ให้ดูชี้นะครับผม นี่ครับรูปอาอาจจะวาดไม่ค่อยสวย คือผมจะบอกว่าตำแหน่งไฝเนี่ย มันดีทั้งหมด ที่ผมว่านะมันจะดีทั้งหมด ไฝที่ดีบนใบหน้าที่จะทำให้ รวยมีโชคลาภวาสนาดี ดูตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งแรกคือ ตำแหน่งนี้ครับ อันนี้ผมจะวาดมันจะมีอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีอยู่แค่ตำแหน่งเดียว ซึ่งมันจะสับกับตำแหน่งที่ดี หมายถึงว่าเนี่ยตรงเนี้ยจุดดำคือตำแหน่งที่ไม่ดี จุดแดงคือตำแหน่งดี แต่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจกันผิดมากก็คือตำแหน่งตำแหน่งเดียว แต่เดี๋ยวผมรีบพูดไปเลยดีกว่า คืออันนี้ใครหลายคนที่เคยดูผมก็จะเข้าใจสไตล์การพูดทำนายการทำนายของผม เนี่ยตำแหน่งเนี้ย จุดแดง หรือเขาเรียกว่าไฝตรงนี้นะ ไฝตรงเนี้ย ไฝไม่ใช่ไฝแดงนะ ไฝดำนะ ก็คือไฝหรือขี้แมงวันก็ได้ได้หมดนะครับผม ตรงเนี้ยก็คือตรงบริเวณ ระหว่างคิ้วกับ หางตา มันจะอยู่ตรงบริเวณเนี้ย ด้านซ้ายด้านขวาได้หมดไม่เป็นไร เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นี่คือไฝเสน่ห์ แต่ว่าถ้าเป็นจุดดำที่ผมวาดตรงเนี้ย มันคือไฝน้ำตา ซึ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นไฝที่หัวคิ้ว ไม่ใช่ไฝที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไฝเสน่ห์ก็คือ ระหว่างคิ้วเนี่ยลงตรงเนี้ย คิ้วเนี่ยคิ้วเนี่ย ตรงเนี้ยตรงนี้นะระหว่างคิ้วกับหางตาเนี่ย คือไฝเสน่ห์ถ้าใครมี โชคดี มันหมายถึงว่าจะมีคนเอาขนมจีบมาแจก อาจจะมีคนเอา ของดีๆมาให้เอาเงินมาบางทีก็จะได้รับโชคลาภเป็นเงินเป็นทองเป็นของเป็นอะไรต่างๆ หรือมีคนโปรยเสน่ห์ให้ หรือจะมีคนที่แบบ เขาเรียกว่าเอาสิ่งดีๆมาให้คุณ พูดง่ายๆถ้าคุณเป็นผู้หญิง ผู้ชายจะรุมตอมคุณอย่างมดขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้ชายอาจจะได้ตกถังข้าวสาร โดยที่แบบว่ามันจะมีสิ่งดีๆเหมือนกับ มีเสน่ห์จากเพศตรงข้าม แต่คนละเรื่องเลยนะ ถ้าคุณมีไฝดำ ตรงนี้ไม่ใช่ไฝดำ เนี่ยผมพูดผิด คือถ้ามีตรงเนี้ยแดงดำๆตรงเนี้ย แต่ผมว่าเป็นสีดำความจริงก็เป็นไฝหรือขี้แมงวันทั้งหมดแหละ คือ ถ้ามีตรงใต้ตา มันหมายถึงจะมี ความจริงก็มีความรักที่แบบคล้ายๆเหมือนกับเป็นความรักที่โอเคแหละ หมายถึงว่า มีคนมาแจกขนมจีบเหมือนกัน แต่ความรักตรงนั้นมักจะเป็นแบบ ซ่อนรัก หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับมือที่สาม หรือจะเป็นเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีผมพูดลาๆไว้เท่านี้นะ เพราะเดี๋ยวพูดมากติดกรรม เลยบอกว่า ไฝตรงใต้ตา มันหมายถึงไฝที่เกี่ยวข้องกับความไม่ดีในเรื่องของความรัก อ่ะลองเรียกง่ายๆแบบนี้นะ จะได้ไม่เยินเยอะ เพราะความจริงผมอาจจะพูดเยินเยอะไปหน่อย เลยบอกว่าถ้าเป็นไฝที่อยู่ ระหว่างคิ้วตรงเนี้ยกับหางตาพอเข้าใจนะ ไฝดีครับ ดีมากด้วย เพราะถ้าคุณมีเสน่ห์ใครๆก็รัก ดูอย่างดาราศิลปินเนี่ย เงินก็จะทะลักเข้ามาหาคุณนั่นเอง ขอให้คุณมีเสน่ห์เหมือนหมายถึงเขาเรียกว่า ขอให้คุณหน้าตาดีเหอะ โลกก็จะประดัง สิ่งดีๆประดังเงินทองประดังอะไร มาให้คุณเองถึงบอกว่าคุณเกิดมาหน้าตาดี คุณก็มีชัยไวกว่าครึ่งแล้ว นั่นเองนะครับผม แต่คำว่าหน้าตาดีตรงนี้ไม่ใช่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียว คือเรื่องของเสน่ห์ด้วย เสน่ห์ตรงนี้เป็นสิ่งที่อาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มันคือเสน่ห์ลับๆ ตรงนี้ก็มีแบบนี้นะ มันใช้คำนี้นะ ส่วนอย่างที่สอง อย่างที่สองตรงนี้เป็นไฝที่มองไม่เห็นเท่าไหร่ เพราะมันคือไฝที่อยู่ใต้ผม ไฝที่อยู่ใต้ผมนะครับผม ไฝที่อยู่ใต้ผมมันคือตรงนี้กับตรงนี้ผมวาดให้ดูนะ ตรงนี้ไฝอยู่ใต้ผม ไฝที่อยู่บนหัวของคุณทั้งหมด ใต้ผมของคุณทั้งหมด เป็นไฝที่ดีทั้งหมด แต่ผมจะบอกว่าถ้ามันอยู่ระหว่างสองอันเนี้ย อ่า เนี่ย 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 ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย เป็นไฝที่บ่งบอกหมายถึงว่ามันเป็นไฝร่ำรวย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าคนที่มีไฝตรงนี้กับตรงนี้ หรือจะขึ้นบนหัวตรงไหนของคุณก็แล้วแต่ เป็นไฝร่ำรวย ร่ำรวยยังไง อาจจะร่ำรวยจากที่ดิน อสังหา อ่า การค้า แต่ส่วนมากมักจะร่ำรวยจากที่ดินนั่นเองนะครับผม ต่อไป ไฝใครอยากถูกลอตเตอรี่มั่ง การถูกลอตเตอรี่ต้องมีไฝตรงไหน แต่คุณอาจจะบอกว่า เอาถ้ามีไฝตรงนี้ คุณก็ไปเสี่ยงดวงไปเล่นลอตเตอรี่ มันอาจจะไม่ได้ถูกทุกคน ถ้าคุณเชื่อผม คุณไปลงทุนลอตเตอรี่ เอาสัก ผมไม่พูดจำนวนเงินนะ แต่คุณก็อาจจะไปลงทุนซะหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่า ฟังหูไว้หูดีกว่านะ เลยบอกว่าไฝตรงหัวคิ้วด้านซ้าย หัวคิ้วด้านซ้ายนะครับผมที่ผมวาดไว้ อันนี้อาจจะสลับข้างกันบ้าง เพราะว่ากล้อง เลยบอกว่าแต่จำไว้ว่าหัวคิ้วด้านซ้าย จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้น ผมเลยพูดคำนี้ว่า ไอ้คำว่าโชคใหญ่คืออะไร โชคใหญ่คือบางทีคุณอาจจะไม่ได้มาถูกลอตเตอรี่ก็ได้ แต่หลายคนมักจะไปแบบจริงจังกับคำว่าลอตเตอรี่อ่ะ เลยบอกว่าบางคนอาจจะทำงานใหญ่ หรือมีเจ้านายใครสักคน หรือมีผู้บังคับบัญชาใหญ่ๆ ใครก็ได้สักคนที่เขาเป็นใหญ่อ่ะ มาคุยกับคุณแล้วมอบหมายงาน ถึงบอกว่าบางทีถูกลอตเตอรี่เนี่ย มันเป็นเรื่องของลมเพลลมพัด แต่เรื่องของการที่ได้งานทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ มันเป็นเรื่องของการที่มันเป็นเห็นเป็นภาพลักษณ์จริงๆมากกว่า ไม่ใช่เรื่องของการที่แบบว่าคุณไปหวังลมๆแรงๆ ผมก็ถึงจะผมเล่าไว้แค่นี้ดีกว่านะ จริงๆบอกว่าการถูกลอตเตอรี่เป็นการอะไรที่มันแบบว่า ถ้าคุณได้มามันจะเสียไปอย่างรวดเร็วผมใช้คำนี้นะ ผมก็พูดตรงๆนะ ผมไม่ได้แบบปากหวานนะ เลยบอกว่าเนี่ยไฝหัวคิ้วข้างซ้ายมันเป็นโชคใหญ่ โชคใหญ่นะครับผม จะได้โชคใหญ่จากการ จะไม่ว่าจากการเสี่ยงจากการ อ่า ที่ว่าจะได้จากการทำงานหรือจากการที่มรดกหรืออะไรต่างๆ แต่มันจะได้โชค ต่อไปวันนี้ผมพูดไม่มากนะ เพราะน้ำลายมันสอ บริเวณใกล้ๆจมูก มันคืออะไร บริเวณใกล้ๆจมูกตรงนี้ครับ ใกล้ๆจมูก อันนี้อยู่ตรงบริเวณนี้ เพเยอมุมปากขึ้นมานิดนึง พูดผิดหรือเปล่านะ ตรงเนี้ย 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 ไม่ว่าจะขึ้นบริเวณใดๆแล้วแต่ยกเว้นตรงกลาง ตรงกลางนี่มันหมายถึงอีกคนละเรื่องเลยนะ แต่ผมไม่ได้พูดถึง เอาไว้เก็บคลิปหน้า เนี่ยก็คือเนี่ยตรงบริเวณเนี้ยสองด้านเนี่ย มันหมายถึงเก็บเงินเก่ง คนพวกนี้แม้ว่าฐานะเขาจะไม่ได้ร่ำรวยหรือว่ามากมายอะไร แต่เขาเป็นคนมัธยัสถ์ คนพวกนี้มีนิสัยอย่างหนึ่ง ถ้ามันอยู่ตรงบริเวณที่ผมเนี่ย ข้างด้านบนเนี่ย เก็บเงินอยู่ เก็บเงินเก่ง บางคนรวยอาจจะแบบว่าหาเงินได้ล้านหนึ่ง สองล้าน สามล้าน หรือสิบล้าน ยี่สิบล้าน ร้อยล้าน แต่ใช้สองร้อยล้านยังไงก็ ไม่รวย ใช้คำนี้ แต่คนพวกนี้อาจจะหาได้ สมมุติว่าเดือนหนึ่งเขาหาได้ แสนหนึ่งอะเบาๆ แต่ว่า เก็บเหนาะๆ เคยเข้าใจไหม คือเนี่ยรวยจริง ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด อะไรไม่ใช่เขาว่าขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดหลายคนที่แบบไฮโซอาจจะบอกว่าดูถูกว่าขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดกระจอก แต่เงินเก็บเหนาะๆเข้าทุกวันเท่าทุกเวลา ยังขายข้าวแกงนะ ถ้าเกิด เก็บทุกวัน เก็บทุกวัน อาจจะต้องขายถุงละห้าสิบ เก็บ เหนาะๆ แล้วใช้จ่ายประหยัดประหยัด มันก็ไฝแบบนี้แหละ สมมติว่าขายสักหมื่นถุง เดือนหนึ่งหมื่นถุง เป็นไปได้นะ ขายข้าวแกงอยู่ที่ว่าทำเล็กทำใหญ่ ถ้าทำใหญ่ก็หมื่นถุง ขยันขยันหน่อย เลยบอกว่าคนพวกนี้อาจจะใช้ชีวิตที่ดูเหมือนสมถะมัธยัสถ์ แต่เก็บหน่อๆ ไม่ว่าคุณจะไม่ได้ขายข้าวแกงหรือขายรังนกหรือขายอะไรแล้วแต่ แต่คนพวกนี้มีเงินเก็บเงียบๆ ส่วนต่อไป มันจะเป็นไฝ เขาเรียกว่าไฝไม่อดอยาก ตรงนี้ครับ อยู่บริเวณเราเรามุมปากตรงนี้ถึงตรงนี้ มีกินมีใช้ตลอดชีวิต บางคนหาคำนิยายไอ้คำนิยามคำร่ำรวยไม่เจออย่างเช่นว่า ความร่ำรวยคืออะไรหาไม่เจอ ความร่ำรวยคือมีบ้านสิบหลัง มีอะไรมีหมาพันดุสักสิบตัว มีอะไรประดับบารมีเยอะแยะ แต่ความจริงความร่ำรวยของคนที่มีมุมปากแบบเนี้ย ที่ว่ามีไฝอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงบริเวณเนี้ย อาจจะเป็นแค่มีเงินพอกินพอใช้แบบเหลือเฟือ มันก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาอาจจะคาดหวังว่าเขาต้องมี ก็เหลือเฟือแล้ว แต่ก็มีกินมีใช้ไปตลอด และยังมีโชคลาภทางด้านการกินด้วย เช่นไปที่ไหนก็มีคนเอา ผมไม่ได้อะไรนะมีคนเอาอาหารมาให้มีคนแบบ อ่าจุนเจือเอา เลี้ยงพาไปเลี้ยงมื้อหรูหรืออะไรต่างๆก็คือ ไม่อดไม่อยากอ่ะไม่อดไม่อยากเลยอย่างนี้ดีกว่าโชคดีมีชัยในเรื่องของการกินผมก็เป็นคนที่มีโชคดีมีชัยในเรื่องของการกินเช่นกันไปที่ไหนได้กินนู่นดินนี่ ก็มีแบบนี้ถึงแม้จะไม่ได้มีฝ่ายตรงนี้ก็เถอะนะครับผมไปดูหมอไปดูอะไรยังไงบางที อ่าคนที่ผมไปดูเนี่ยก็คือเจ้ามือเขาก็เลี้ยงผมก็คือไม่ขาดแคลนเรื่องอาหารเลยเนี่ยแหละโชคดี เนี่ยก็ประมาณนี้แหละไม่ได้อวดนะ <laughs> กินดีกินโลด้วยก็จบไปแล้วใครที่ต้องการมาดูลายมือพี่ซีหรือโง่เฮงของผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทารัตสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับ ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นหมอดูโง่เฮงก็ความจริงก็ดูประมาณนี้ที่ว่า อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ความจริงผมดูนรศาสตร์ว่าตรงนี้คือชั้น ชั้นฟ้าชั้น โลกโลกมนุษย์นี่คือโลกใต้พิภพอันนี้ความจริงผมจะไม่พูดพูดลึกนะแต่ว่าความจริงเนี่ย จะบอกว่าคนเราเนี่ยมันดูสามอย่างไอ้ดู สามสามตรงนี้คือสามภพ ว่านี่คือโลกโลกมันตรงนี้คือสวรรค์ตรงนี้คือแดนแดนมนุษย์แล้วส่วนตรงนี้นี่คือแดนแดนล่างเขาเรียกว่าแดนอะไรผมไม่พูดนะคือจะบอกว่ามันมีแบ่งเป็นสามภพ เพราะฉะนั้นคือจะบอกว่าภพแรกอันนี้ผมหยุดความรู้ไว้ตรงนี้ก่อนให้คุณมาดูเองนี่คือวิธีการดูโง่เฮงและโง่เฮงจริงๆจะมีรูปลักษณะหลายๆรูปทรงเช่นรูปทรงเหลี่ยมรูปทรงเหลี่ยมเป็นธาตุดินไอ้ธาตุธาตุทองรูปทรง พูดแค่นี้ดีกว่านะ รูปทรงกลมเป็นธาตุน้ำจริงๆเนี่ยดูดูกับผมสนุกแน่และได้ความรู้อะไรไปหลายอย่างเยอะแยะนี่คือความรู้ของโง่เฮงที่ผมพูดไปเมื่อกี้และส่วนใครที่งานมาดูลายมือจริงๆผมถนัดลายมือกับไพ่ยิปซีและโง่เฮงสามอย่างเป็นไรอย่างที่บอกแล้วผมมีใบประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ เป็นหมอดูสุขภาพทางกฎหมายมีใบรับรองนะครับผมและมีใบประกาศการจบการโค้ชศาสตร์ Neuro Linguistic Programming เป็นศาสตร์ ที่โค้ชได้นะครับเป็นศาสตร์โค้ชอันนี้หลายคนคงไม่ศาสตร์โค้ชไม่เข้าใจนะครับผมเพราะว่าศาสตร์โค้ชเป็นศาสตร์ แบบคล้ายๆเหมือนกับมันเป็นศาสตร์เกี่ยวข้องกับศาสตร์ทางจิตถ้าใครมีทุกข์ใครมีอะไรมีปัญหาทางธุรกิจศาสตร์นี้จะช่วยเหลือคุณได้นั่นเองนะครับผมและมีประกาศใบรับรองจากมูลนิธิเซ็นทะเบียนส่วนใครที่ต้องการที่จะมาตรงนี้ก็คือทางออนไลน์ทางออนไลน์ผมรับคน ถ้าตรงนี้ add friend เป็นเพื่อนมาในทาระสองหกได้เป็น Line ไอ ดี กับ Line oa เป็นลิงก์ลิงก์เป็นช่องทางธุรกิจจะซื้อวัตถุมงคลหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาทาง Line oa ธุรกิจได้หรือจะดูหมออะไรต่างๆก็มา Line oa ทางธุรกิจได้แต่ถ้าเป็น Line ทาระสองผมพอจะเป็นเพื่อนกันก็มามาได้เหมือนกัน แต่ว่าผมคัดเลือกคนพวกโปรไฟล์แบบปลอมๆพวกโปรไฟล์แบบมามืดอะไรอย่างนี้มาผมจะพิจารณาก่อนรับก็ไม่ได้รับทุกคนอันนี้ผมจะคัดก่อนแต่ส่วนใหญ่ผมก็รับแหละถ้าเกิดมันโอเคมีการ เช็คอะไรเรียบร้อยแล้วว่าคนนี้มันเป็นโปรไฟล์จริงไม่ใช่อะไรนะก็จะรับนะครับผมไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรมาก็จะรับนะครับผมผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อ่านเสียงส่งไปดูเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์เต็มที่เลยแต่ไลน์ธารัชสองหกสักวันมันต้องเต็มใครที่อยากจะเป็นเพื่อนกับผมก่อน ที่มันจะเต็มก็รับก็รีบทักมาทางไลน์ธารัชสองหกแต่ถ้ามันเต็มแล้วก็มันจะไม่รับแล้วก็จะเป็นโอนไปทาง Line oa ไปเพราะผม โอ เอ ไปก็เริ่มทำแล้ว Line oa เป็นลิงก์นะครับผมบอกไว้ก่อนมันจะเป็นแบบมันจะเหมือนกับไม่สู้เป็นเพื่อนอ่ะใช้คำที่ผมผมก็พูดให้หมดเลยนะผมเป็นคนจริงใจและ จริงใจนะครับผมส่วนใครที่ต้องการมาที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขเต็มที่นะครับผมสี่อย่างจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบยาวๆมาเลยแบบสี่อย่างจุใจแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดเรที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มที่ที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี ถ้าแบบธรรมดาก็จะเป็นสองอย่างลายมือพี่ซีจังหวัดเรที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ราคาจะย่อมเยาลงมาถ้าแบบธรรมดาจะมีแค่สองอย่างเท่านั้นเราก็จะราคา ถูกกว่าแต่ว่า มันจำกัดเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น นะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยให้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ